สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับชาว YouTube ทุกท่านนะครับวันนี้จะมาให้การแนะนำนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ว่าจะเป็นมือสมัครเล่น หรือ คนที่ชำนาญแล้วนะครับเลื่อย สำหรับมือสมัครเล่นหรือคนที่ชำนาญแล้วหรือคนที่กำลังคิดที่จะเล่นพวกเลื่อยนะครับที่ยังไม่ค่อยมีประสบการณ์นะครับผมออกมา ทำเป็นวิดีโอคลิปเพื่อ เป็นอุทาหรณ์นะครับเพราะว่า ส่วนมากแล้ว ไม่ว่ามือสมัครเล่นหรือมือชำนาญก็จะโดนกันบ่อยแต่ไม่ค่อยออกข่าวนะครับเกิดจากอะไรนะครับก็เกิดจากโซ่นะครับฟันโซ่ที่คมมากๆนะครับแล้วก็รอบรอบของเครื่องที่เยอะแล้วก็เร็วแล้วก็แรงนะครับฟันโซ่นี้คมมากๆนะครับคมจริงๆโดยเฉพาะโซ่ใหม่นะครับ อ่าผมฝากเตือนสำหรับมือใหม่นะครับที่กำลังอยากจะใช้เลื่อยไปตัดพวกไม้ฟืนอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ซื้อไปนะครับแล้วก็ รู้สึกอ่าสงสัยว่าตัวนี้คืออะไรนะครับแล้วก็หลายคนก็ไปปลดออกนะครับปลดออกนะครับจริงๆตัวนี้อย่าไปปลดออกนะครับเพราะว่ามันเป็นตัว safety นะครับ safety เพื่อที่จะ เรานะครับไม่โดน คือตัว safety ตัวนี้มันมีหน้าที่ล็อกตัวโซ่ ไม่ให้โดนแต่หลายคนยังไม่เข้าใจว่ามันล็อกยังไงนะครับคือเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับสมมุตินะครับถ้าเพื่อนๆนึกภาพตาม อ่าเวลาไม้มันล้มนะครับไม้มันล้มมันไม่ได้ล้มติดพื้นหรือล้มติดพื้นมันจะมีกิ่งนะครับที่ยังไม่ถึงพื้นนะครับพอกิ่งที่ยังไม่ถึงพื้นสมมุติว่ามือสมัครเล่นหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ชำนาญนะครับอ่าไปโค่นไปตัดนะครับพอไปตัดไม้มันเด้งมันมันโค้งอยู่นะครับมันให้ตัวมาหาเรานะครับโค้งอยู่นะครับเราก็เร่งเครื่องนะครับโซ่ก็วิ่งนะครับโซ่ที่คมมากๆแล้วก็วิ่งนะครับวิ่งดีมากนะครับน้ำมันน้ำมันหล่อเลี้ยงโซ่ก็วิ่งดีนะครับแล้วก็เราก็โค่นระยะนี้ครับระยะระยะคอระยะพูดพูดง่ายคือจากอ่าบ่าขึ้นไปบนหัวนะครับเราก็ยืดเลื่อยขึ้นไปข้างบนนะครับโค่นไปเรื่อยๆบังเอิญ ถ้าวันไหนที่ดีก็ดีวันไหนที่ไม่ดีอาจจะเจ็บได้นะครับผมเจอมาเยอะแล้วนะครับเวลาเราโค่นไปเรื่อยไม้มันดีดนะครับโดยสัญชาตญาณของคนเรานะครับ มันก็จะคุมแบบนี้นะครับคุมมือแบบนี้ แล้วเวลาเราโค่นไปเรื่อยไม้ดีดปั๊บครับสัญชาตญาณของคนเรานะครับประกอบกับ safety ก็ตามมาให้นะครับมันจะล็อกอัตโนมัตินะครับโซ่จะไม่วิ่งนะครับสมมุติว่าเหวี่ยงมาที่คออย่างนี้ครับเหวี่ยงมาที่คอโซ่มันก็แค่โดนโดนคอนะครับแต่มันยังไม่วิ่งนะครับเหวี่ยงมาที่คอสมมุติว่ามีเชือกหรือไม้ไปขัดกันเร่งนะครับทำให้รอบมันเยอะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับถ้าไม่มีตัว safety ตัวนี้นะครับเราจะเร่งไปเรื่อยแล้วมันโดนคอนะครับคือเป็นฝากเตือนเป็นอุทาหรณ์เพราะผมเจอมาค่อนข้างเยอะนะครับลูกค้าเยอะมากนะครับที่โดนผมที่รู้เพราะลูกค้าผมมีอ่าเขาเรียกว่าคือผมตั้งขายตั้งซ่อมผมก็รู้นะครับจากประสบการณ์ลูกค้าก็มาเล่าสู่กันฟังแล้วก็ไปเห็นกับตามาแล้วที่โดนบางคนโดนคอโดนหัวไหล่นะครับ โดนคอโดนอะไรแล้วก็บางคนโดนเท้าก็มีนะครับเวลาไปจี้ต่ำๆอย่างเงี้ยครับแล้วไม้มันกุบอ่าหนีบหรือบิดนะครับแล้วก็มีกิ่งไม้เข้ามา ติดอยู่ในนี้ครับทำให้ไกเร่งมันล็อกค้างล็อกค้างแต่ตัว safety ดันไปปลดออกนะครับปลด safety ออกนะครับอันตรายมากๆนะครับอย่าปลดออกนะครับผมแนะนำให้นะครับอ่า เวลา ดวงดีไม่เป็นไรนะครับเวลาดวงไม่ดีขึ้นมานะครับเราโค่นไม้นะครับไม้ที่อยู่กิ่งมันอยู่เหนือจากพื้นประมาณหนึ่งเมตรแล้วฟันโซ่มันจะอยู่ในระยะคอของเราพอดีนะครับระวังกันให้ดีนะครับโดยเฉพาะตัวสามแปดสองนะครับเพราะแรงม้ามันเยอะรอบมันจัดนะครับแล้วแล้วก็พวกเลื่อยอะไรก็แล้วแต่นะครับมันอันตรายมากนะครับสำหรับถ้าเราจะใช้เลื่อยพวกนี้ครับเนี่ยดูนะครับผมสมมุติได้ดูสมมุติว่ากิ่งไม้เราโค่นอยู่ดีๆนะครับแล้วก็กิ่งไม้มันดีดป๊อก มือเราจะไปดัน มันจะอยู่ลักษณะนี้ครับมันจะดันแล้วก็โซ่มันจะไม่วิ่งนะครับพอโซ่ไม่วิ่งต่อให้กิ่งไม้มาหนีบกันเร่งไว้นะครับมันก็ไม่โดนมันก็โดนแต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้รับอันตรายสาหัสนะครับคือฝากเตือนเพื่อนๆนะครับอย่าคิดที่จะเอาออกนะครับสำหรับตัวล็อกโซ่ตัวนี้นะครับเพราะมันจะทำให้ อ่า เราไม่ได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจนะครับผมเจอมาหลายเคสแล้วมากนะครับเพราะว่าอ่า เขาก็อยู่กับลูกค้าคลุกคลีกันเป็นประจำนะครับก็มีข่าวออกมาให้เห็นอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับโดยเฉพาะมือใหม่ที่หัดเล่นเลื่อยนะครับคือเล่นเลื่อยซื้อมาก่อนบอกว่าตัดไม้ฟืนนู่นนี่นั่นนะครับแต่เวลาเจอไม้ล้มขึ้นมาคุณก็ไปตัดเพราะคุณมีเลื่อยนะครับพอมีเลื่อยไอ้นี่มันเกะกะนะครับบางคนบอกว่าเกะกะเอ้ยโดนมืออะไรประมาณนั้นนะแกะออก แกะออกปั้งเดียวไม่มีแล้วด้านหน้าโซ่มันก็วิ่งนะครับวิ่งแล้วมันมาเฉือนเอาคอนะครับอันตรายมากๆนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ วันหยุดนะครับแต่ก็ อยู่หน้าร้านนะครับคอยอ่าวันนี้มีนัดลูกค้านะครับสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนสวัสดีครับ